สวัสดีครับ พบกับลุงเสกชนบท Channel อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับลุงเสกจะมาคืนค่า driver อินเทอร์เน็ตนะครับของใครที่เป็นกากบาทสีแดงแบบนี้อันนี้ผมขอบอกก่อนนะว่า ถ้าของใครขึ้นไอคอนแบบนี้ขึ้นมานะครับ หมายความว่า driver มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันยังเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับคำว่า Network นะครับเราต้องมาอัปเดตเนาะนี่นะครับอัปเดต driver software หรือเรามาคลิกขวาตรงนี้นะครับ ก็กด disable ตรงนี้นะครับมันก็จะคืนค่าปกติเนาะให้ดูก่อนเนาะนี่นะ ปึ๊บ สำหรับ driver ใครไม่ได้หายนะ แต่ของใครหายนะ มันจะเป็นแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเนาะอันนี้ผมจะให้มันมาใช้อินเทอร์เน็ตได้เหมือนเดิมนะ ตรงนี้เห็นไหมมันหายไปแล้วไอ้ลูกศรตรงเนี้ยนะครับ มันจะขึ้นกากบาทสีแดงแบบนี้ คุณรอประมาณ 1-5 วินาทีนะครับให้สังเกตดูเห็นไหม มันมาแล้วมันกำลังจะใช้งานได้เนาะเห็นไหมปกติแล้วนี่นะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ใครที่ทำ driver หายนะครับ หรือไปลบมันออกนะครับ วิธีที่จะเรียกมันกลับคืนมานะครับผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนเดี๋ยว ผมจะเอา driver ออกนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ driver หายไปแล้วนะครับ ไอคอนตรงนี้มันหายไปแล้วนะ วิธีมาดูไอคอนตรงนี้นะครับ เรามาคลิกรูปอินเทอร์เน็ต คลิกขวา Open Network นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับเปิบเข้าไป เห็นไหมไอคอนมันก็หายไปเลยเนาะนะผมต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่ามีเสียงนกนะ ผมไม่ได้อยู่ในห้องอัดนะครับ อยู่ข้างนอกนะ นี่นะครับปึ๊บ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเรียก driver กลับมาคืนนะครับ driver อินเทอร์เน็ตเนาะที่ไอคอนตรงนี้มันหายให้มันกลับมานะครับ ให้เราไปตรงนี้เลยนะครับ ไปดาวน์โหลดโปรแกรมไฟล์ตัวนี้เข้ามานะครับ โปรแกรมไฟล์ตัวนี้ชื่อว่า Easy Driver 7 นะครับตัวนี้ก็มีทั้ง Windows 7 Windows 8 Windows 10 เนาะ32 64 นะครับเราก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ใครไม่รู้ว่าคอมเรา อยู่ที่เท่าไหร่ 32 หรือ 64 นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ มาคลิกตรงรูปคอมพิวเตอร์ตรงนี้ คลิกขวา มาตรงนี้นะครับ มาดูนะครับ นี่ของผมมันก็จะอยู่ที่ 64 เนาะนี่นะครับ 64 บิตนะครับ ตรงนี้นะ เราก็จะเจอเราก็ไปดาวน์โหลดเหมือนเดิมเนาะเนี่ยนะครับ เราก็ดาวน์โหลด ผมขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ ผมอาจจะลงเป็นคลิปสุดท้ายนะ เพราะว่าช่อง YouTube ผมมันจะ ไม่ให้ลงคลิปเป็นเวลาระยะหนึ่งเป็นเวลาระยะหนึ่งนะ ผมจะย้ายไปอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามช่องนี้ไว้นะครับนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะได้ไฟล์แบบนี้เข้ามาเนาะนี่นะครับ ไฟล์แบบนี้นะครับนี่ไฟล์แบบนี้ พอได้มาปุ๊บนะครับ ให้เรา คลิกขวานะครับ มาตรงนี้ Extract here file ตรงนี้ก็คือแยกไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ปึ๊บคลิกขวาเข้าไปเราก็กดโอเคเนาะ รอสักครู่การติดตั้งเขาอาจจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับการแยกไฟล์ออกมาเนาะ พอเราแยกออกมาปุ๊บมันจะได้ตรงนี้มานะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ เราก็คลิกขวานะครับ Open นะปุ๊บเราจะเจอตรงนี้นะครับ เจอตรงนี้เราก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งนะครับก็มาที่ Run Admin อะไรเนี่ยนะครับมาปุ๊บเข้าไปเนาะเราก็กด Yes ตรงนี้นะครับ ทีนี้ Continue นะครับปั๊บนะครับก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ นี่สำหรับใครที่ลบ driver หรือ driver หายนะครับ ขอย้ำเนาะเราก็มาติ๊กตรงนี้นะมาเปิดนะครับ ให้มันเป็นสีเขียวเนาะแต่ของใครเปิดมาแล้วมันติ๊กให้แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ หรือเราจะมา ติ๊กอย่างนี้ก็ได้แต่ผมไม่ติ๊กเนาะเราก็กด install ไปนะครับ install แล้วก็โอเคนะครับไปนะครับ ทั้งหมดเขาก็จะอยู่ที่ 21 ตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรชี้เนาะตอนนี้นะครับก็ให้เขาทำการ จัดเรียงไฟล์หรือไอ้พวก driver หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สมบูรณ์นะครับ หรือมันขาดหายไปก็เขาจะมาทำการอันนี้ให้เราเนาะนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึงสักพักจอคอมพิวเตอร์มันจะดำเนาะมันไม่ได้ปิดไปไหนนะครับ ผมขอย้ำอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าผมจะย้ายช่องผมจะไปลงคลิปอีกช่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่อง YouTube ตัวนี้นะครับ มันมีปัญหานะครับ มันไม่สามารถที่จะลงวิดีโอหรือคอมเมนต์ ให้กับเพื่อนๆได้อีกไปสักพักหนึ่งเนาะนะครับ ตอนนี้ผมกำลังยื่นอุทธรณ์ช่องเก่าอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็จะไปอีกช่องหนึ่งกันแล้วกันเนาะก็ให้เพื่อนๆไปติดตามช่องนั้นนะเห็นไหมจอมันจะดำนะครับ ปึ๊บรอสักครู่ประมาณ 1-5 วินาที จอมันก็จะกลับมาปกตินะครับ ตอนนี้กำลังได้ 11 นะครับ 11/21 เนาะ มามันกำลังได้ 50% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้มันยัง เป็นกากบาทอยู่นะครับ มันยังเป็นกากบาทอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราลงโปรแกรมตัวนี้คืนค่า driver อินเทอร์เน็ตมันจะกลับมาไหม มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันกลับมานะครับ แต่พวกไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาหรือเปล่า มันน่าจะทำเฉพาะพวก driver เกี่ยวกับพวก driver อะไรอย่างนี้เนาะ นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียดสักเท่าไหร่นะแต่ผมก็ลองทำดูแล้วมันปรากฏว่ามันได้จริง ๆ ผมก็เลยเอาทำคลิปนี้มาให้เพื่อนๆว่าเอ้ยลองทำตามผมดูนะ ว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะได้นะ ลองทำตามดูกันแล้วกันมันไม่เสียหายนะครับ สำหรับใครที่ไปลบ driver ออกเนาะนะครับ หรือ driver มันหายไปเองนะครับ เราไม่ต้องไปลง driver ใหม่ เราเพียงแต่โหลดโปรแกรมนี้เข้ามาแล้วก็คืนค่ามันก็จบแล้วนะครับ ผมได้ทดสอบการลบ driver แบบธรรมดานะ แต่ยังไม่ได้ลบ driver แบบถาวรเลยนะครับ มันจะมีแบบลบถาวรนะ เดี๋ยวผมจะคลิปหน้านะ ผมจะมาลบ driver แบบถาวรออกจากคอมลูกนี้นะครับ จากเครื่องนี้นะเห็นไหมครับ ตอนนี้มาแล้วอินเทอร์เน็ตเรานี่นะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้เขาก็กำลังจัดแจงให้เราเนาะนี่โอเค ติดทำเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นลักษณะนี้มาเนี่ยนะครับ เนี่ยลักษณะนี้เห็นไหม โอเค เราก็จบแล้วนะครับ เราก็ มาดูนะครับว่า YouTube เราเข้าได้ไหมนี่นะครับ ได้เนาะนี่นะครับ ได้โอเคนะ ผมจะไม่เล่นให้ดูนะกลัวติดลิขสิทธิ์นะ อันนี้ผมขอออกไปเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมมาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าไอ้ตรง network เนี่ยเราเข้ามาคอมพิวเตอร์ มาที่Manager ตรงนี้นะครับ ปั๊บเข้ามาแล้วก็ Device Manager นะครับ นี่นะครับ เราเจอตรงนี้เห็นไหมมาแล้วนี่ Network เนี่ยเห็นไหมแค่นี้เองนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูเนาะ นี่นะครับ คลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ